ยังันเตอาตานิบริวารานิที่บุังคตะโคนุชิยามะตาุโนคันเตทีุ่ังโิมาิอตานปริว i'm kocacabocar mang bay la muaca mang punyanyawin nayyo su faitas dengan wa cariang karena tua sama fakt tapi ituangan fornyaang kamu anak pula jaga panman pada buatlama makan jata cari sayaya makanan าถวาระันลมยครับช่วงนีงงงงงงง้เย็นดีขอได้ครับอันนี้เขอยากจะถวายพระป่าร่วมนะครับรับคอนพระป่าร่วมก่อนแล้วก็รับคอที่ดียวเลยการถวายพระป่าก็ เลัน,นาาเนช่าประธาน<ม>าครับรับเ,เดียวเนะะะาะเ่นเช่เนชานายกนายกนายกครับเชิญครับนเนช่านายกรับต่อแล้ว่ร,รับต่อด้วยอีกถาดนึ่งด้วยครับเชิญผู้มีเกียรติมา ขอเชิญทุกท่านตามจุดเลยครับขอเชิญรัชชนาครับอาจารย์ครับขอเชิญครับขอเชิญมอบมอบปัจจัยเชิญครับเชิญครับพี่ชุรินครับเชิญครับอาจารย์ครับถ้าใครจะร่วมแตะก็ได้นะครับมีเก้าชุดแต่ก็ร่วมกันแตะได้พี่แตะแตะเด้บุญกุศลด้วยกันครับเชิญครับแตะแตกันข้างหลังก็ได้ครับอาจมากก็ไม่เป็นไรแตแตะกันได้ครับ